กิจกรรมกลางแจ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับครูจิ๊บแล้วก็คุณนานะคะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะ จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรม
ค่ะ
ลองทายสิคะว่ากิจกรรมอะไร
เอ๊ะคุณจิ๊บถืออะไรมา
กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ
อ๋อ เล่นอะไรเนี่ย
วันนี้นะคะครูจิ๊บจะพาเด็กๆทำกิจกรรมที่ชื่อว่าเกมยืนบนหนังสือพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเล่นยังไงก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็ให้เด็กๆนะคะ ไปหาหนังสือพิมพ์ที่บ้านก่อนให้เด็กไม่มีหนังสือพิมพ์นะคะกระดาษนิตยสารก็ได้นะคะคุณอาค่ะแล้วมีอะไรอีกคะคุณอา
ค่ะ ได้ค่ะ เอ๊ะกระดาษ A4 ได้ไหมคะคุณจิ๊บ
อ๋อได้ค่ะ
อ่าได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยได้ไหมคะครูจิ๊บ
อ่า ได้ได้ได้
ให้คุณอาหนึ่งแผ่นค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณจิ๊บค่ะคุณอากำลังจะไปหาพอดีเลยได้มาแล้ว
เด็กๆเห็นไหมคะว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางลงกับพื้นนะคะเด็กๆค่ะวางเลยค่ะคุณอา
ได้แล้ว อ๋อ อ่ะเด็กๆวางลงที่พื้นเลยนะคะ นี
นี่ค่ะ
่ อ่า
แล้วเดี๋ยวครูจิ๊บกับคุณอานะคะ
ค่ะ
ก็จะแข่งกันว่าใครจะยืนบนหนังสือพิมพ์ได้
อ่ะ ได้
แต่ว่ามันไม่ธรรมดางั้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวหนังสือพิมพ์นะคะครูจิ๊บจะพับลงให้มันเล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมาดูกันว่าใครจะยืนทรงตัวได้ดีกว่ากัน
โอ้มันเป็นยังไงอะ ว้าว ว้าว ได้เลยค่ะแข่งกันนะคะเด็กๆด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ ยืน ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
จิ๊บก็จะยืนบนหนังสือพิมพ์แล้วนะคะ ไม่มีใครออกจากหนังสือพิมพ์เลย
ยืนได้กี่เท้าคะครูจิ๊บ
สองเท้าเลยค่ะ
สองเท้าเลยโอ้ยเก่งมากเลย
เราช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5แล้วเราก็จะมาพับกระดาษหนังสือพิมพ์กันนะคะ
สาม ห้า ว้า ว อ๋อ พับนะคะ พับให้ได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็วางใช่ไหมคะ ไงต่อคะ
แล้วก็ขึ้นยืนค่ะ
ยืนไหมคะ อุ้ยเอานับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า จะมีใครตกไหมคะ
ไม่มีใครตกค่ะ
ไม่มีนะคะโอเคค่ะ พับอีกดีไหมคะ
ดีค่ะ
พับอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เห็นไหมคะเด็กๆมันเริ่มเล็กลงแล้วค่ะคุณอาค่ะ
อุ้ย มันเริ่ม เล็กแล้วว่ะคุณอาคุณจิ๊บจะยืนกันได้ไหมอะ จิ๊บคุณจิ๊บได้ไหมอะ คุณจิ๊บ
ครูจิ๊บต้องยืนขาเดียวแล้วล่ะค่ะเด็กๆโอ้ครูจิ๊บอาจจะเข้าไปได้อยู่ค่ะครูจิ๊บก็จะยืนแบบนี้นะคะ
อ้าวตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วเอานับกันเลยไหมคะ
นับกันเลยค่ะ 1 2
หนึ่ง สองสามสี่ห้าอุ้ย
ว้าว
เอาก่อนนะคะเอาไว้ต่ออีกดีคะ พับอีกดีไหมคะ
ดีค่ะคุณอาค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะโอ้ยเด็กๆค่ะ
โอ้ย แล้วคุณจิ๊บจะยืนได้ไหมคะเด็กๆค่ะ
จะยืนได้ไหมคะอุ้ย
ไปลองเลยค่ะ
เอาละเอาล้อกันเลยค่ะ อุ้ยไม่ถึงอะค่ะครูจิ๊บเท้าไม่เข้าอ่ะเราต้องเขย่งแล้วล่ะค่ะครูจิ๊บค่ะ ครูจิ๊บคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรานับกันเลยไหมคะ1 2 3 4 5
เมื่อสักครู่เด็กๆเป็นกรรมการให้ครูจิ๊บกับคุณนาไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าครูจิ๊บกับคุณนาใครล้มก่อนกันคะ
ใครอ่ะ
น่าจะเป็นครูจิ๊บแน่ๆเลยค่ะ
งั้นคุณนายก็ชนะนะสิคะเด็กๆ
คุณนาก็ชนะค่ะ ขอบคุณให้คุณนาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมเอาเกมนี้ไปเล่นด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องมีพี่ก็เล่นกับพี่ก็ได้นะคะ ประโยชน์ในการเล่นในเกมนี้ก็คือได้อะไรคะการทรงตัวนะคะแล้วก็การคิดการนับเลขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณอากับครูจิ๊บต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ ครั้งหน้านะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เด็กๆ อย่าลืมไปลองเล่นดูนะคะ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กคนไหนจะพับกระดาษได้เล็กที่สุด และยืนทรงตัวบนกระดาษชิ้นเล็กๆ ได้นานที่สุด อ้อ แล้วก็ระวังจะลื่นล้มและเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ